อ๋อเพราะว่าคุณเล่น
ใช่มันหิวมันเหนื่อย
หาที่พักไกลถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่หนูหาที่พักไกล
ที่พักคุณนี่
เกือบ 2 โล
ปกติเขานั่งมอเตอร์ไซค์กันมาแต่คุณเดิน
ใช่หนูเดินใช่
อ๋อ
อยากลองอะไรใหม่ๆค่ะกรุงเทพเห็นบอกเขาบอกว่าคนกรุงเทพชอบเดินหนูก็เลยแบบอยากลองดูบ้าง
จริงเหรอคนกรุงเทพที่ชอบเดินเหรอ
ใช่ อยู่อุดรแบบเขาชอบพูดว่าคนกรุงเทพเขาจะชอบเดินนะอ๋อก็เลยแบบจองหอเดินเอาใช่
แบบเดินเคยวัดไหมมันเดินมา
2 โลค่ะ
2 โลเหรอ
อืมค่ะ
จากที่พักมา
ใช่ค่ะจากที่พักแล้วก็ออกจากซอยออกจากหอมา2 โลจากที่ทำงานใช่
2 โล เที่ยวเดียวว่าหรือไปกลับ2 โลเนี่ย
เที่ยวเดียวค่ะ2 โลไปกลับ4 โล
เช้าเช้าสอง
เช้าสองเย็นสองใช่
สองก็ได้ลดความอ้วนด้วย ก็ดีนะเดี๋ยวไว้เผื่อบังเอิญผมเห็นนักศึกษาฝึกงานคนใหม่มาจากที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวจะมีมาจากเชียงใหม่
อืมได้
ผมจะได้บอกเลยถ้าใครให้อ้วนๆเนี่ยให้ย้ายไปอยู่ที่ไกลๆหน่อยเดินเช้า5
ใช่
โลเย็น5 โลไปเลยได้ลดความอ้วนกลับไปก็หุ่นดี
ใช่ใช่ ใช่มันดีใช่ใช่
อ่า อันนี้น้ำหนักลดลงไหมเนี่ย
อืม
รู้สึกไหมว่าลดลงหรือกินเยอะเท่ากับที่เราเดินพอดี
ก็ คือ เหมือนสมมุติว่าเดินสองกินสี่เงี้ยค่ะ
อ๋อแปลว่าต้องโตขึ้น
อืมมันก็เลย
เด็กกำลังเติบโต
ใช่กำลังเติบโตแบบของกรุงเทพมันก็น่ากินด้วยแหละค่ะหนูก็เลยแบบกินเยอะไปหน่อย
อ๋อ